RMUT TALK
กลับเข้าสู่ RMUT Talk ในช่วงนี้นะคะ เป็นกิจกรรมการจัดงานนะคะ เป็นนิทรรศการ Sea and Sky and Sea Seascape Painting นะคะ ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโซนสเปลนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมีโอกาสได้พูดคุยนะคะ กับทางคณะศิลปกรรมศาสตร์นั่นเองนะคะ อยู่ในสายกับเราค่ะ อาจารย์ณัฐิวุฒิพวงพี อาจารย์ประจำสาขาวิชาจิตรกรรม คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ ค่ะ วันนี้มาคุยกันนะคะกับงานนิทรรศการ Sky and Sea Seascape Painting นะคะ ที่จะมีขึ้นที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะอาจารย์ต้องเรียนถามนะคะ
ครับผม
ว่าที่มาหรือว่าจุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ มีที่มายังไงบ้างคะ
เป็นการเรียนครับในในสาขาวิชาจิตรกรรมในชั้นปีที่หนึ่งกับสองครับเป็นวิชาจิตรกรรมทิวทัศน์กับวิชาจิตรกรรมสีน้ำมันสีน้ำสีอะคริลิกครับคราวนี้ในในการเรียนเนี่ยเราเราจำเป็นที่จะต้องพานักศึกษาไปไปเขียนในพื้นที่จริงครับแล้วก็ หลังหลังจากศึกษาในพื้นที่จริงแล้วเราก็เลยมองว่าควรจะมีการ จัดแสดงเพื่อให้นักศึกษาได้ present งานของตัวเองครับผม
ค่ะ อาจารย์คะ ตอนที่บอกว่าพาน้องๆนักศึกษาเนี่ยไปในสถานที่จริงเพื่อการสร้างสรรค์ผลงาน ตอนนั้นเราได้พาน้องๆไปที่ไหนบ้างอะคะ
เราเราไป สามคืนสี่วันที่จังหวัดประจวบครับค่ายอุทยานตามม่องไล่ครับ
อืม ค่ะ น้องๆทั้งหมดกี่คนคะอาจารย์คะ
นักศึกษาจะเป็นชั้นปีที่หนึ่งกับสองครับห้องละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คนครับ
อืม ผลงานทั้งหมดนี้นะคะ ที่จะนำมาจัดแสดงในงานนี้เอง ก็คือเป็นผลงานของน้องๆทั้งปีหนึ่งปีสองทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นผลงานของศิลปินเพราะว่ามันจะมีการร่วมความร่วมมือระหว่างสถาบันต่างๆที่ที่ผมได้เชิญเขามาเป็นวิทยากรนะครับในการสาธิตให้กับเด็กๆในของมทรของเราได้ได้ดูระหว่างการปฏิบัติงานจริงครับก็จะมีทั้งศิลปินอาชีพแล้วก็อาจารย์ที่จะร่วมแสดงในนิทรรศการครั้งนี้ครับผม
ค่ะ อาจารย์คะ สำหรับชื่องาน Sky and Sea อันนี้มี มีความหมายไหมคะ เป็นลักษณะของภาพยังไงบ้างอะคะ ของการจัดงานในครั้งนี้อะค่ะ
ก็คือเราพยายามพูดถึงการวาดภาพทิวทัศน์นะครับในมุมมองต่างๆเพราะนั้นคำก็เลยพยายามที่จะเลือกคำที่ที่เป็นเหมือนสิ่งที่อธิบายคอนเซปต์ของการมองธรรมชาติในมุมมองต่างๆของเราครับผม
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ กับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ สถานที่ในการจัดงาน คุณผู้ฟังคะ ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โซนสเปลนะคะ อันนี้เรามีความร่วมมือกับทางห้างสรรพสินค้ายังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ทางห้างสรรพสินค้านะครับ ก็ให้ให้ความอนุเคราะห์กับทางคณะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกันครับ มาครั้งนี้ทางห้างก็ยังมีนโยบายให้ให้เราสามารถใช้พื้นที่ได้ฟรีอยู่ครับ
อืม ค่ะ ก็เราเคยมีการจัดงานในก่อนหน้านี้มาหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าก็จะมีทั้งของจิตรกรรม แล้วก็ของสาขาศิลปศึกษาอย่างนี้ครับ
อืม
จากคนละกิจกรรมกันครับ
ค่ะ สำหรับในงานนี้เองค่ะอาจารย์คะ นิทรรศการอย่างที่บอกไปว่าเป็นการจัดแสดงของผลงานน้องๆนะคะ ทั้งนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งแล้วก็ปีที่สอง รวมไปถึงทางศิลปินด้วยนะคะ ถ้าจะให้พูดถึงความน่าสนใจหรือว่าไฮไลท์ในงานนี้ค่ะอาจารย์คะ มีในส่วนไหนบ้างคะที่อาจารย์อยากจะแนะนำว่ามาแล้วคุณจะได้พบกับความน่าสนใจแน่นอนนะคะ
คือในการเรียนการสอนของเราเนี่ยมันจะเอ่อเราจะค้นหาความเป็นตัวตนแล้วก็สไตล์นะครับ อันนี้แต่ละคนเนี่ยนักศึกษาทั้งแต่ละคนและศิลปินแต่ละคนก็จะมีสไตล์และรูปแบบต่างๆในการนำเสนอมุมมองวิสัยทัศน์ผ่านงานจิตรกรรมนะครับ อันนี้ในกิจกรรมของเรายังมีการ ขายเสื้อนะครับ
ค่ะ
เพื่อระดมทุนให้กับนักศึกษานะครับ เป็นภาพทิวทัศน์ทั้งของนักศึกษาเองแล้วก็ของศิลปินนะครับในครั้งนี้ครับผม
ค่ะ ในผลงานน้องๆในรอบนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่คะ ถ้าให้ประมาณการได้ค่ะอาจารย์รวมกับทางศิลปินด้วยค่ะ
นักศึกษาเนี่ยประมาณห้าสิบชิ้นครับ
ค่ะ
ของศิลปินเนี่ยคร่าวๆน่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบชิ้นครับผม
ค่ะ แล้วก็งานนี้เราจัดแสดงอย่างเดียวใช่ไหมคะ มีเรื่องของการจำหน่ายไหม ถ้าสมมติว่ามีคนเข้าไปร่วมงานแล้วสนใจอะค่ะ
จำหน่ายครับแต่ต้องอาจจะต้องติดต่อกันอีกทีหนึ่งครับในนิทรรศการเนี่ยจะจะมี price list แจ้งรายละเอียดของของข้อมูลไว้อยู่ครับผม
ค่ะ อาจารย์คะ สำหรับสถานที่ในการจัดงานอยากให้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะมีการจัดนิทรรศการในส่วนไหนของห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แล้วก็ในช่วงของวันที่เท่าไหร่กันค่ะ
นิทรรศการจะเริ่ม ติดตั้งวันที่สามถึงวันที่สี่ครับแต่จะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ห้า ห้าธันวาคมนี้ครับแล้วก็จะมีพิธีเปิดในวันที่หกเวลาห้าโมงเย็นที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับผม
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมก็จะได้เห็นผลงานของน้องๆนะคะ ที่มีการ อ่า เรียกว่า create นะคะ ในข้อมูลของ Sea อ่า Sky and Sea นะคะ แต่ในส่วนของน้องๆนักศึกษาเองล่ะคะ อาจารย์คะ หลังจากการนำผลงานเหล่านี้เนี่ย ที่เรานำมานำเสนอกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการต่อยอดยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ ต่อยอดก็คือเราก็คงนอกจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วเรายังคงหาสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อให้นักศึกษาได้แสดงออกแล้วก็ได้เผยแพร่ผลงานไปรวมไปถึงการจำหน่ายผลงานในหลายๆที่ต่อไปอีกครับผม
ค่ะ ในการจัดแสดงนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปในงานแล้วเนี่ยจะมีน้องๆที่จะมาต้องเรียกว่า present ผลงานไหมคะอาจารย์ หรือว่าจะมีในช่วงวันไหนเป็นพิเศษไหมคะ
แต่ละวันจะมีนักศึกษาเข้าไปเฝ้าผลงานอยู่แล้วครับแต่ว่าจะจะเป็นไม่ซ้ำกันเพราะว่าเราจะผลัดเวรกันแล้วก็วันที่ วันวันเปิดงานเนี่ยนักศึกษาทุกคนจะไปร่วมเปิดนิทรรศการถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดหรือข้อมูลของชิ้นงานนั้นๆก็แนะนำเป็นวันเปิดนิทรรศการเลยครับผม
ค่ะ ก็คือในช่วงของวันที่ หก ธันวาคมใช่ไหมคะอาจารย์วันศุกร์
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
มีช่วงเวลาไหมคะ ประมาณสักกี่โมงค่ะ
งานเปิดนิทรรศการห้าโมงเย็นครับผม
ในช่วงของ ห้าโมงเย็นนะคะ
ใช่ครับแล้วก็จะยาวไปจนถึงช่วงเวลาห้างปิดครับ
ในช่วงเวลาห้างปิดก็คือนอกจากนั้นก็อย่างที่อาจารย์บอกไปก็คือจัดแสดงเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนะคะ ในช่วงเวลาที่ห้าง
ครับผม
เปิดทำการนะคะ ก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ช่องทางที่อาอาจจะมีคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะตอนนี้แล้วก็สนใจนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในนิทรรศการนี้นะคะ มีช่องทางไหนได้ติดตามบ้างไหมคะอาจารย์คะ
มีช่องทางเฟซเพจ Facebook ของสาขาวิชานะครับก็คือ Painting Program RMUTT ครับรวมไปถึง Instagram เหมือนกันครับก็ Painting Program RMUTT ครับผม
ค่ะ มีความคาดหวังไหมคะว่าการจัดงานในในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ก็มีความคาดหวังประมาณนึงครับเพราะว่าตัวสาขาเองเนี่ยอยากจะทำโครงการเพื่อนักศึกษามากขึ้นนะครับตอนนี้ในการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆเนี่ยจำเป็นที่ต้องขอความอนุเคราะห์จากศิลปินทั้งศิลปินอาชีพแล้วก็อาจารย์ต่างๆเพื่อขอผลภาพผลงานมาจำหน่ายเพื่อสร้างเป็นก้อนทุนในการจัดโครงการพานักศึกษาไป ทำงานนอกสถานที่ต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงทุนการศึกษาที่จะ ผลักดันให้นักศึกษาที่มีเป้าหมายที่อยากจะเป็นศิลปินเนี่ยได้ทำงานอย่างจริงจังมากขึ้นครับผม
ค่ะ แล้วก็อย่างที่ในวันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ณัฐิวุฒินะคะ ซึ่งก็ทราบว่าในส่วนของคณะศิลปกรรมศาสตร์เอง ตอนนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครน้องๆนักศึกษาอยู่ค่ะ อาจารย์คะ ตอนนี้ทางคณะเองค่ะ เปิดรับในช่วงของระบบรอบไหนบ้าง ค่ะอาจารย์
ตอนนี้รอบที่ยังสามารถสมัครได้ไวๆเนี่ยนะครับคือคือรอบโควต้าของคณะครับผมสามารถสมัครได้จนถึงวันที่ห้าธันวาครับรวมไปถึงที่แคสหนึ่งนะครับยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับผม
ค่ะ ก็จะต้องมีต้องเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น portfolio ไหมคะ จะต้องมีผลงานไหมคะอาจารย์เวลาไปสมัครของทางคณะค่ะ
ต้องต้องมี portfolio ครับก็คือพยายามรวบรวมผลงานที่ทำทั้งในชั้นเรียนแล้วก็ทำในช่วงเวลาที่ตัวเองว่างนะครับคือไม่ไม่ต้องแยกเลยเอามาเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีครับรวมไปถึง การเตรียมตัว ในส่วนต่างๆของแต่ละสาขาวิชาที่ตัวเองจะสอบนะครับผม
ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าการมาในงานนี้นะคะสำหรับนิทรรศการ Sky and Sea Seascape Painting ก็จะได้เห็นผลงานของ รุ่นพี่ต้องใช้ว่ารุ่นพี่นะคะ ที่เข้ามาเป็นนักศึกษาแล้วนะคะอาจารย์แล้วก็จะได้เห็นว่าผลงานต่างๆของเขาเป็นยังไงด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผมแต่ถ้านักศึกษาคนไหนหรือว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะศึกษาต่อในสาขาวิชาจิตรกรรมซึ่งซึ่งจะเป็นสาขาเดียวในคณะศิลปกรรมที่เน้นเรื่องของการวาดภาพนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งคณะศิลปกรรมเนี่ยจะประกอบด้วยสามภาควิชาภาควิชาทัศนศิลป์ภาควิชาออกแบบภาควิชานาฏศิลป์นะครับ ทัศนศิลป์เนี่ยก็จะมีทั้ง มีสี่หลักสูตรนะครับจิตรกรรมคือหนึ่งในหลักสูตรนั้นนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะเรียนวาดภาพโดยตรงเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ทางจิตรกรรมเนี่ย แนะนำสาขาวิชานี้เลยครับผม
ค่ะ แล้วก็ข้อมูลก็ติดตามเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วก็ในท้ายนี้นะคะ อาจารย์คะ จะมีโครงการอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ ในอนาคตอันใกล้ค่ะ
ในปีหน้าเรากำลังแผนที่จะทำเวิร์กช็อป พานักศึกษาในสาขาจิตรกรรมนะครับไปเวิร์กช็อปแลกเปลี่ยนที่ประเทศเกาหลีครับผม
โอ้
แล้วก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการที่ประเทศเกาหลี
ค่ะ
แล้วก็พานักศึกษานำนักศึกษาดู museum ต่างๆในประเทศเกาหลีครับผม
ค่ะ จะเป็นในช่วงของต้นปีไหมคะ หรือว่ายังไงคะอาจารย์
น่าจะ หลังเดือนกุมภาเป็นต้นไปครับเพราะว่ากำลังวางโครงการแล้วก็กำลัง แผนรายละเอียดโครงการว่าเราควรจะจัดอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ เพื่อยื่นของงบประมาณของมหาลัยซึ่งมหาลัยของเรา
อืม
support โปรเจกต์ระหว่างประเทศให้กับนักศึกษาอยู่แล้วครับผม
ค่ะ ก็อาจจะได้มีโอกาสในการพูดคุยกันนะคะอาจารย์คะ
ครับผมยินดีเลยครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ อาจารย์ณัฐิวุฒิ พวงพี อาจารย์ประจำสาขาวิชาจิตรกรรม คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ พูดคุยแล้วก็แนะนำการจัดงานนิทรรศการ Sky and Sea Seascape Painting ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โซนสเปลนะคะ ห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ งานนี้นะคะ อย่างที่อาจารย์แนะนำไปก็เป็นการจัดแสดงผลงานของน้องๆนะคะ ในสาขาวิชาจิตรกรรมนะคะ ผู้ฟังคะ ปีหนึ่ง ปีสอง แล้วก็มีผลงานของศิลปินด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การจัดแสดงผลงานก็ประมาณสัก เอ่อ เจ็ดสิบ ผลงานนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการขายเสื้อนะคะ ลายทิวทัศน์ ฝีมือนักศึกษา แล้วก็รวมไปถึงศิลปินด้วยนะคะ ก็ไปกันได้เลยนะคะ ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโซนสเปลนะคะ ห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะและนี่คือเรื่องของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะ กับรายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ